โรนาไวรัสด้วยโกไอออน
สวัสดีครับ แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีครับต้อนรับคุณฟังกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Morning Talk Weekend นะครับบอกเล่าชาวกีฬาเช้าวันอาทิตย์ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับยังอยู่กับคุณเจ๋งทรงศักดิ์วรรณวิจิตรและผมวัชระครับผม
ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ฟังและก็สวัสดีคุณพัชระอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะช่วงนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราหน่อยไหมพี่
ครับผม
ขอบคุณก่อนนะฮะเบนซ์ไพรมัสจัดใหญ่กว่าเดิมนะครับไพรมัสออโต้โชว์พบรถหรูราคาพิเศษนะครับรับข้อเสนอมอเตอร์เอ็กซ์โปก่อนใครนะครับในวันนี้ที่เบนซ์ไพรมัสนะครับโทรศัพท์นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า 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 ห้านะฮะก็เอ่อศูนย์ สองนะครับศูนย์ เก้าแล้วก็ห้า ห้าตัวพี่
ครับผม
นะครับเบนซ์ไพรมัสตรงนี้ไง ตรง
ใกล้ๆอสมทเรานี้ใช่ไหม
ตรงเนี้ยตรงใกล้ๆเลยพี่
ครับผม
ตรงไอ้ไอ้สนามสนามมวยของคุณอะไรใกล้ๆเลยพี่
ศูนย์
อ่านักมวยอะไรก่อน
เจริญทองเหรอฮะ
เจริญทองตรงนี้เออตรงเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บเจอเขาสร้างใหม่
อ๋อครับครับ อืมอืมคูเป็ดคูเป็ด
เบนซ์พามัส อ่าคูเป็ดคูเป็ด
ใกล้ๆครับผม
เลี้ยวซ้ายไปหัวเขาสร้างใหม่หรูหราเลย
อืม
นะก็ไปกันได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ของพี่มีอะไรฮะ
ครับขอขอบคุณ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดสุดขีด Style X นะครับ
ครับ
ขอบคุณสีเบเยอร์ชิลแอนตี้ไวรัสที่มี Go Ion นะครับกำจัด Human Corona Virus ได้ครับผม
ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณปูนฉาบขัดมันสำเร็จรูป ที โอ เอ Loft ดิบอยู่ทนคนอยู่เท่สไตล์ ที โอ เอ Loft นะฮะขอบคุณมากๆครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมของ ไนน์ ไนน์ Bike Club ของเราเนี่ยพี่จะไปกันในวันพ่อเนี่ยพี่นะไปกับพี่ปูสมชายแล้วก็คุณเป้ไง
ครับ อืม
นะครับในกิจกรรมนะครับ ไนน์ ไนน์ Bike Club นะครับที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้านะครับเชิญคนที่รักออกกำลังกายนะแล้วก็ชอบปั่นจักรยานพี่
ครับ
ไปปั่นวันพ่อด้วยนะฮะที่เมืองกาญนะครับเสาร์
อืม
ที่ห้าและหกธันวาคมนี้นะครับที่กาญจนบุรีนะครับแล้วก็เราจะเอารถเนี่ยรถจักรยานนี่พี่นะขึ้นรถไฟพี่
ครับ
อ่าไปชมธรรมชาตินี่พี่นะนะครับผ่านทางสายมรณะนะผ่านนะสะพานข้ามแม่น้ำแควถ้ำกระแสด้วยไปกับพี่ปูน้องเป้งนะฮะปั่นจักรยานประมาณเจ็ดสิบกิโลด้วยกันสองข้างทางก็สวยงามพี่
ครับ
และประวัติศาสตร์อยู่แล้วของกาญจนบุรีนะครับและรับเสื้อปั่น ไนน์ ไนน์ Bike Club นะครับ จำนวนหกสิบคนเท่านั้นนะพี่นะนะครับก็พักที่เฟลิกซ์เรียวแควรีสอร์ทนะครับใน ของคุณคุณหญิงไง
คุณหญิงปัทมา
ถูกต้องฮะ
ครับ
ช่วงเย็นก็โอ้โหอากาศเย็นนะช่วงนี้นะ
ฮะ
หน้าหนาวพี่
ครับ
ฟังแล้วดีโฟกซอง คุณภาพคนนิดนึง
อุ๊ย
เยี่ยมเลยฮะ ก็โทรศัพท์เข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า สี่ หก เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับที่ แอท เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ
ครับผมอ่ะคุณเจ๋งมาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์กันสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะไป
ได้เลยฮะ
เรื่องของกีฬาของเรานะครับ ไทยรัฐนะครับพาดหัวตัวใหญ่เลยครับม็อบจัดกิจกรรมพันผ้าขาวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนักเรียนเลวกดดันไล่ณัฐพลเพนกวินโผล่ขึ้นเวทีย้ำไม่ถอยศิระแขวะมาร์คหวังส้มหล่นนะฮะนี่ก็เป็น เรื่องของการเมืองนะครับเรื่องของม็อบนะครับ
ครับ อืม
โปรอาร์มโมเมแจนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะแข่งในอเมริกาอาการโดยรวมดีขึ้นนะครับ
ครับ
ช็อกสี่โปรกอล์ฟไทยอาร์มเมโมแจนติดโควิด สิบเก้า นะครับขณะร่วมแข่งขันอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้ก็เข้ากักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะรอดูอาการนะครับก็ ส่งกำลังใจไปให้นะครับหวังว่าจะ
อืม
หายป่วยเร็วๆนะครับ
ครับ
ภัยหนาวฆ่าชีวิตชาวนาเมาช็อก เอ้าแล้วไป ดื่มคลายหนาวเหรอดื่มให้
อาจจะคลายหนาวหรือเปล่าพี่ต้องระวังนะ
ร่างกายมันอุ่นเหรอ ไม่ได้นะคุณเจงข้างนอกมันหนาวข้างในพอดื่มเข้าไปเยอะๆเอาแบบพอ
อาจจะหนักเกินไปหรือเปล่า มันร้อน
นิดหน่อยไม่ใช่ว่าโอ้โห โบกโบกทีละโบกสองโบก
เออต้องระวังต้องระวังพี่
หมดขวดแล้วพอหมดขวดเอ้ยเอาอีกขวดอย่างเงี้ยไม่ได้นะคุณเจงนะ
อืม โอ้ ครับอืมอืม
มันก็ทำให้ร่างกายข้างในมันร้อนเกินไปอุณหภูมิมันร้อนเกินไป
ต้องระวังต้องระวังพี่ต้องระวัง
พอมากระทบกับอากาศเย็นข้างนอกเป็นไงฮะ
อืม
นอนอยู่ข้างกองไฟตื่นเช้ามา เรียบร้อย
ฮะ
นะเสียเลย
เออคุณพูดพูดเหมือนเคย คือต้องระวังอากาศหนาววันนี้พี่เวลาเราไป อ่าตั้งคงตั้งแคมป์อะไรไม่นะบางครั้งมันหนักเกินไปก็ต้องระวังไฟไฟอะไรต้องระวังด้วยบางครั้งเคยไปพ่อกับพ่อกับลูกไปตั้งแคมป์นะพี่นะเออพ่อสอนลูก
อ่า อ่าอ่า
<laughs> อย่าอย่าหัวเราะก่อนสิ
<laughs> ที่ว่าลูกจบด็อกเตอร์เหรอฮะ
เออโอ้นี่ก็พาไปแบบเออธรรมชาติไงเออแล้วก็สอนว่าเนี่ยธรรมชาติมันทำอะไรได้บ้างก็ไปตั้งแคมป์แล้วก็
เออเออ ครับ นอนคุยกัน
กางเต็นท์ไง
อ่า
เออตื่นตื่นเช้าขึ้นมาโหเจอดาวเจออะไรนะนะเออคุณพ่อก็ถามว่าเห็นเห็นท้องฟ้าเห็นอะไรไหม
เห็นท้องฟ้าเลยอ่ะ อืม
ก็เห็นท้องฟ้านะครับเห็นโอ้อากาศดีมากเลยฮะ
สดชื่นมากครับพ่อผม
คุณพ่อ
รู้สึกมีความสุขที่ได้มานอนนอนคุยกับพ่อ
เบิร์ดกระโหลกทีหนึ่งฮะ ไม่รู้เรื่องเลยเหรอเนี่ยเต็นท์หายเนี่ย
กูไม่น่าส่งมึงเรียนสูงสูงเลยนะ
พอแล้ว เอ๊ะเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้แล้วพาไปมุกนั้นได้ไงฮะเนี่ย
ครับ ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วย
ครับผม
ครับ
อืม
อืมอ่ะส่วนอันอื่นมีอะไรบ้างฮะ
ประมาณนี้ครับ
ครับ
พาดหัวของไทยรัฐนะครับแล้วก็มีเรื่องของในหลวงพระราชินีนะครับปีติสองล้นเกล้าแย้มพระสวนในหลวงราชินีเสด็จรถไฟเฉลิมรัชมงคลนะครับผม
ครับ
นะฮะ
อ่าแล้วก็ส่วนของเดลินิวส์นะครับไบเดนชนะขาดทรัมป์นะครับผงาดประธานาธิบดีนะพี่ Exit Poll นับจบแล้วแต่ไม่รู้ว่าทรัมป์เนี่ยจะยอมไหมนะตอนนี้ยัง
ไม่ยอมฮะไม่ยอม
อืมยังดื้อนะ
ต้องฟ้องฮะฟ้องศาลครับ
เออ แต่ศาลในหลายรัฐก็ไม่รับนะพี่นะ <laughs> ไม่มีหลักฐานอ่ะต้องดูว่าทรัมป์เนี่ยจะสู้ต่อยังไงบ้าง
ถ้าไม่ อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็พระเจ้าอยู่หัวราชินีเสด็จเปิดรถไฟฟ้าก็เหมือนกับของไทยรัฐนะพี่นะ
ครับผม
นะครับโปรเม โปรโมนะครับโพสต์ ไอ จี ไม่รับรู้กลิ่นรสชาติก็เรื่องของติดโควิด สิบเก้า นะครับพร้อมกับโปรอาร์นะพี่นะ
ครับ
นะครับชูไทยบนเวทีโลกต้นแบบสู้โควิดพี่เป็นไงบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นว่า
อืม
บริษัทยาเนี่ยอาจจะไม่มาผลิตที่บ้านเราเลยพี่
ครับผม
นะครับมาผลิตเอ่อ ผลิตวัคซีนอ่ะเออเป็นฐานนะฮะม็อบเดือดปะทะตำรวจเจ็บ
อืม
ปีนคลุมผ้าปิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็เรื่องของกฎหมายเอ่อเรื่องของการเมืองนะพี่
ครับ
ดูเด่นนิดนึงนะฮะมียอดใช้จ่ายฉลุยทะลุ หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านหนุนค้าแผงลอยโครงการนะพี่คนละครึ่งไง
คนละครึ่งคนละครึ่ง
ไม่ทันสักทีเออลง
ลงไม่ทันนะคุณเจงเห็นก็
ผมไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ทันไม่ได้ลงเลยพี่ไม่รู้ทำยังไงบ้างฮะ
เห็นเขาใช้กันก็จะเง้อดูไงคุณเจ๋ง
โอ้
เอ๊ะทำไมเราไม่ลงเนาะบางทีก็ถามตัวเองเหมือนกันนะ
ครับ
ทำไมไม่ลงเนาะหรือว่าเรา
อ่ะให้คนที่แบบเขาเขาไปเที่ยวอะไรดีกว่าเราไม่ได้ทำนะพี่เราก็ไม่ไม่ได้นะเดี๋ยววะนะอ่ะพี่มีอะไรฮะ
อืมอืมอืม ครับ ครับมีข่าวสดนิดนึงคุณเจ๋ง
ครับ ได้เลยฮะ
ข่าวสดพาดหัวใหญ่นะครับกวินไฮปาร์คไม่แผ่วเต็มอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับ
ม็อบเฟสคึกลั่นสู้ไม่ถอยบิ๊กตู่ต้องออก แห่ลงณัฐพลหึ่มแรปปฏิรูปนะฮะ
ครับ
ก็ยังเป็นเรื่องของการชุมนุมประท้วงนะครับมีภาพใหญ่เลยนะครับสำหรับข่าวสดนะฮะ ฝ่ายค้านจี้สภาโหวตรับร่างไอลอ พปชรโต้เตะถ่วงรัฐธรรมนูญ วิษณุแจงปมบ้านหลวงถ้าบิ๊กตู่ผิดครม.ไปด้วยฮะ ก็ เรื่องที่ เกษียณแล้วนะฮะแล้วก็ยังใช้
ครับ
บ้านพักอยู่ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหม <laughs> อ้าวคุณเจ๋งไม่
ไม่ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่
ไม่มีไม่มีความคิดเห็นทางเรื่องการเมืองเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่เรื่องนี้ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่
บอกผมขอกีฬาอย่างเดียวฮะช่วงนี้
ขอกีฬาอย่างเดียว
การเมืองไม่ไม่มีความคิดเห็น
ไม่รู้ไม่รับรู้ ครับผม
อ่ะประมาณนี้แล้วกันคุณเจ๋งสำหรับพาดหัวของหนังสือพิมพ์นะฮะพาดหัวกีฬากันสักนิดนึงนะฮะ
ครับผม อ่ะขอเดลินิวนะฮะบอกว่าโตเกียวเล็งกักตัวแฟนชาติเสี่ยงสูง นะครับญี่ปุ่นวางระบบตามติดนักกีฬานะครับก็เรื่องที่โอลิมปิกเกมเลยพี่
ครับ
ดูแล้วก็มีโอกาสที่จะจัดสูงนะล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีแถลงข่าวไง
อ่า ครับ
ถ่ายทอดสดในทาง พี ที วี แล้วก็ทาง
ใช่
T Sport และ เอ เอส Play ด้วย
อืม
อืม
แล้วก็ โทมัสบาร์ค
ครับ
ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า ไอ โอ ซี เนี่ยคุณเจ๋งจะเดินทางไปญี่ปุ่น
อืม
นะฮะหารือ
เอ๊ะสัปดาห์นี้
ใช่ใช่
เนี่ยไปแล้วมั้งเนี่ยวันที่สิบห้านี่ใช่ไหมครับ
เนี่ยสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ย ฮะจะหารือกับนายกรัฐมนตรี
คนใหม่นะ
คนใหม่ของญี่ปุ่นนะแล้วก็
ครับ
คงจะ ยืนยันในการจัดการแข่งขัน
อืม
อย่างปลอดภัย
ครับ
นะฮะภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะก็เดี๋ยว คงจะ เดินหน้ากันอย่างต่อเนื่องเต็มตัวแหละ
โอ้ดูแล้วโอกาสจัดสูงนี่อย่างนี้นะ
นะ ใช่ครับ
เพราะว่าเขาเขาเริ่มทดสอบโอลิมปิกเกมไปแล้วนะ test โอลิมปิกไง
อืม ครับ
แล้วจะจัดยิมยิมนาสติกอ่ะ
อืม
โอ้เป็นกีฬาที่คุณชอบไปทำข่าวเนี่ยยิมนาสติก
ดีฮะ <laughs> มันดีอ่ะสิ่งแวดล้อมดีเอางี้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวคุณเจ๋งก็เตรียมร่างกายความแข็งแรงเช็คสุขภาพอะไรไว้ด้วยนะพาสปงพาสปอร์ตให้พร้อมนะฮะสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยคืออยู่ใน เขาเรียกอะไรอยู่ในพื้นที่ของคุณเจ๋งอะ
อ๋อไม่ไกลเท่าไหร่ไหม
ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลเพราะว่าอ่านอกจากอาเซียนแล้วก็เนี่ย ขยับไปได้ญี่ปุ่นไต้หวันอะไรพวกเนี้ย
อ๋อแล้ว เออเออผมไม่ได้ทำเหมือนแมวนะพี่นะ
<laughs> ทำไมฮะ
ที่จะเอาพาสปอร์ตไปที่ที่ทำงานนะฮะหาว่าตัวไม่อยู่แต่ว่าเฮ้ยพาสปอร์ตยังอยู่นะ
โอ้ ใช่
หาว่าเออเก็บแล้วก็เพื่อทำงานเรื่องของจะไปต่างประเทศเนี่ย
หัวหน้าโทรมาถามปุ๊บเนี่ยเออพาสปอร์ตผมอยู่ในลิ้นชักครับหัวหน้า
เอาไปได้เลยครับผม
หยิบได้เลยฮะ พร้อมเสมอ
พร้อมเสมอครับ
ครับผม
อังกฤษยวบไร้แรดนะฮะฟัดเบลเยียมพ่อเมืองป้องโมระวังแล้วนะฮะ นะครับก็ เเรื่องของอังกฤษลงเตะอยู่ภาคเนชั่นลีกพี่นะ
ครับ
โมก็ยังจะเป็นโมโมซาร่าพี่
อืม
ครับที่ติดโควิด สิบเก้าไง
โมโมริยาก็ติด
โมริยาก็ติดโอ้โหครับ
อืม โอ้
ก็ไปร่วมงานกับงานแต่งของน้องชายเนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าท่าเต้นของซาร่าเป็น
<laughs> มีผู้ฟังส่งข้อความเข้ามาบอกว่า
อะไรฮะ
อ่าลุงพลเต้นเต่างอยกับซาร่า
เอาไปแซวลุงพลอีก
เออกับซาร่าเต้นเนี่ยใครเชยสุดครับจากคุณเบียร์กันเนอร์เอฟซีดีเจเปรี้ยว
น่ารักคนละแบบผมก็แซวมันน่ารักคนละแบบไปแซวเดี๋ยวโยนว่าพี่
อืมอืม ฮะ
ก็น่ารักแบบแล้วก็เต้นแบบ น่ารักน่ารักอ่ะเออ
เออเออคือคนมัน ดูดีอ่ะเต้นท่าไหนมันก็ดูดีอ่ะมันก็เท่อ่ะ
เออเท่ แล้วเป็นเราอ่ะ
<laughs> โอ้โหเราไปเต้นเนี่ยก็เจ๋งไม่ไหวอ่ะ
โอ้ใส่หัว
ต้องไว้หนวดแบบโมเมดซาร่าแต่คุณเจ๋งก็บุคลิกคล้ายๆนะ
ทำไมฮะ
ยิ่งใส่เสื้อของลิเวอร์พูลมาด้วยเนี่ย
อืมอืม
ทรงผมเอ่ยคือแบบ โครงหน้าอะไรต่างๆถ้าคุณคุณเจ๋งไว้หนวดแบบโมเมดซาร่านะผมว่า
ครับ เออเออ
เอ้ยมันใกล้เคียงนะ
แต่ซาร่ากับน้องชายเนี่ยคือคนไหนซาร่ากันเนี่ยโอ้เหมือนกันได้เลยอ่ะ
<laughs> เหมือนฝาแฝดเลยแหละ
โอ้โหไว้หนวดกันด้วย
<laughs> โอ้โห
มองไม่ออกอ่ะพี่
ทรงเดียวกันเลยนะ
ก็งานแต่งเจ้าสาวงงอ่ะคนไหนเจ้าบ่าวหนูอ่ะ
เออใช่
ซาร่างงเลยดีนะซาร่าซาร่าใส่หน้ากากนะโอ้ไม่งั้นดูไม่ออกอ่ะ
ไม่ได้นะ เออเออ ไม่ได้นะฮะเวลาส่งตัวเข้าหอนี่ไม่ได้นะ
เอา
อย่าไปดื่มเยอะนะฮะ
ไม่มีไม่มีซาร่าไม่ได้เดิม
เดี๋ยวผิดคน
ครับผม
อ่ะมาดูพาดหัวของไทยรัฐอีกนิดนึงครับเบลเยียมจัดทัพรับสิงโตคำรามมาร์ติเนสขอจองสามคะแนนเพื่อสร้างโอกาสเข้ารอบชิงนะครับ
ครับ
ศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีกที่จะเตะในค่ำคืนวันนี้นี่เองนะครับ
ครับผม
พี่น้องนนทแก้วคว้าแชมป์ประเทศไทยนันทกรได้รุ่นสิบห้าปีณัฐนันท์ซิลสิบแปดปีหญิงนะครับในการแข่งขันเสือภูเขาทางเรียบชิงถ้วยพระราชทานใจเกินร้อยนะฮะเป็นการแข่งขันสนามที่สองนะครับนิชิโนะยังหนักใจการแข่งขันบอลโลกมีเวลาเตรียมทีมน้อยช้างศึกทีมชาติไทยทำได้แค่เจ้ากับไทยลีกออลสตาร์สองประตูต่อสองในเกมอุ่นเครื่องนะครับ
ครับ
นิชิโนะก็ยังไม่พอใจผลงานที่ออกมาแต่ว่าก็ชื่นชมนักเตะหลายคนที่สู้กันอย่างเต็มที่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ หน้าหนึ่งแล้วก็พาดหัวกีฬานะฮะ
ครับ
คุณฟังส่งข้อความเข้ามาตั้งแต่ช่วงเบรกแรกนะคุณเจ๋ง
อะไรฮะ
ทักทายคุณนิพนธ์ปืนโตด้วยนะครับคุณนิพนธ์ปืนโต รายงานตัวเข้ามาแล้วก็ คุณ เทียนท่าฉลอมเนี่ยส่งมาเป็นกลอนเลยฮะคุณเจ๋งผมขออนุญาตอ่านนิดนึงแล้วกัน
ครับ ยังไงครับ ได้เลยฮะ
Morning Talk Weekend เด่นดีดัง ไม่ผิดหวังพัชระจะร้อมรื่น วันเกิดภรรยาพาสดชื่นลืมตาตื่นให้ประเสริฐเกิดมั่นคง เจ๋งทรงศักดิ์รักดีมีสีแดง
หึ
ไม่แอบแฝงแสงส่องมองลุ่มหลง
อืม
รายการดีมีกีฬามาปลดปลง
อุ๊ย
หายพะวงคงค่าว่าแนะนำ
อ่า
จากคุณเทียนท่าฉลอมนะฮะ
คุณเทียนท่าฉลอยก็จะส่งกลอนมาตลอดเออ
อืม โอ้โหนี่พออ่านไปนี้ขนลุกเลยฮะคุณเจ๋ง
อ๋อซึ้ง
อยากเข้าห้องน้ำ
เอา
<laughs> แต่ว่าดีดีโอ้
ดีดีโอ้ดีนะแกสั่งกรมาถ้าถ้าส่งเลยลูกบิดมาด้วยเนี่ยฮาเลยนะครับผม
ดีนะเป็นกลอนนะฮะ
เป็นกรอนนะ
ลูกบิดไม่เอานะครับ
ครับ
Happy Birthday แม่น้องกาก้าปาโต้ขอให้สามีอยู่ในเอ่อไม่นอกลู่นอกทางนะครับจากคุณเบียร์กันเนอร์ฮะ
ครับ
ไม่มีฮะผมอยู่ในลู่ในทางอยู่แล้วฮะคุณเบียร์กันเนอร์ นี่ก็ชวนคุณเจ๋งเขาให้อยู่ในลู่ในทางเหมือนผมบ้างคุณเจ๋งนี่ก็แต่งงานมาสี่ปีละเมื่อวานครบรอบวันแต่งงาน
ครับ
ผมจำได้ฮะวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่าบิ๊กซ่าเขาโพสต์ Facebook มา
บิ๊กซ่าที่อ๋อคือ เวลาเขาทำอะไรในโลกรู้ใช่ไหม
ใช่บิ๊กรู้โลกรู้นะฮะบิ๊กนี่หน้าตาดีนะฮะฟันนิ่ม
โลกรู้ แต่โอฟันเนี่ยโอ้โห
เหมือนกับผม
เหมือนข้าวโพดเลยพี่
ทำไมฮะเรียงสวยเหรอฮะ
โอ้เหลืองอลามเลยอ่ะ พอแล้วไปว่าน้องมันครับ
ครับผมนี่ท่านท่านนี้บอกว่ารบกวนผลมวยอ้อมน้อยด้วยนะฮะจาก วันทรงชัยด้วยฮะอ้อมน้อยวันทรงชัย
เอ่อ ออมน้อย
อ่าเดี๋ยวสัก
ศึกเจ้ามวยไทยหรือเปล่าหรือว่าศึกจิตเมืองนนท์นะ
เขาเขียนว่าวันทรงชัยนะคุณเจ๋ง
มัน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 ศึกเจ้ามวยไทยฮะ
อ่าอ่าวันทรงชัยนี่น่าจะเป็นชื่อคนป่ะที่ส่งมาหรือเปล่า
เออ
นะฮะรบกวนขอผลมวยอ้อมน้อยด้วยนะฮะเดี๋ยว
ออมน้อยจะเป็นเวทีอ้อมน้อยอ่ะ
สักครู่ อ่าคุณเจ๋งเช็คให้แล้วกัน
น่าจะศึกเจ้าวันเอ่ยเจ้าทรงชัยป่ะ
ครับผม
อืม
อ่าเดี๋ยวคุณเจ๋งเช็คนะฮะ <laughs> เดี๋ยวอ่าคุณฟังสามารถส่งข้อความมา
หาไม่เจอ ครับผม
อ่าพูดคุยกับเราได้นะครับทางช่องทาง สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะครับ
ครับ
นะก็
เอากอล์ฟหน่อยไหมพี่
ครับผม
เดอะมาสเตอร์เป็นไงบ้างอ่ะโปรแจ๊สของเราเป็นไงบ้าง
อืม The Master นะครับกอล์ฟเมเจอร์
ที่จริงเมเจอร์แรกพี่
จบวันที่สาม
แต่ว่านี่เป็นเมเจอร์สุดท้ายของปี เพราะว่าติดโควิดไงก็เลยต้องมาแข่งในในช่วงปลายปีนะฮะวันที่สามเป็นไงบ้างฮะดีเจใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ดัสตินจอห์นสันนะครับโปรมือหนึ่งของโลกชาวอเมริกันนะฮะโอ้โหระเบิดฟอร์มเก็บเจ็ด
ครับ
under par เลยคุณเจ๋ง
โอ้โหเมื่อวานนี้นะรอบเดียวเลยอ่ะ
ใช่ครับรอบเดียวเลยรอบที่สามนะครับก็เก็บเจ็ด under นะครับสกอร์รวมเนี่ยสามวันสิบหก under par สองร้อยนะฮะขึ้นมาเป็นผู้นำเดี่ยวนะครับสำหรับดัสตินจอห์นสัน
ครับ
อันดับที่สองร่วมมีอยู่สามคนครับคุณเจ๋ง เป็น อิมซุนแจ อิมซุนแจจากเกาหลีใต้
ครับ
นะฮะสกอร์รวมสิบสอง under par นะฮะซุนแจเนี่ยทำสี่ under เมื่อวานนี้สกอร์รวมก็สิบสอง under ตามหลังผู้นำอยู่สี่ stroke ฮะ อีกคนหนึ่งเป็นอับราฮัมอันเชนะครับจากเม็กซิโก อันนี้ทำสาม under สกอร์รวมมีสิบสอง under par นะครับ แล้วก็ คาเมรอนสมิธนะฮะจากออสเตรเลียนะครับก็ ทำสาม under เช่นกันนะครับสกอร์รวมสิบสอง under ก็ตามหลังผู้นำอยู่ สี่ stroke ฮะคุณเจ๋ง
ครับ
ส่วนท่านอื่นๆที่น่าสนใจครับ โปรแจ๊ส อติวิทย์เจนวัฒนานนท์โปรหนึ่งเดียวของไทยครับคุณเจง
เป็นไงพี่
ก็แข่งขันเป็นครั้งแรกนะ
ครับ
สำหรับ The Master โปรแจ๊สตีเกินไปสามโอเวอร์พาร์ครับผม นะฮะสามโอเวอร์พาร์เจ็ดสิบห้า สกอร์รวมลดลงเหลือ หนึ่ง อันเดอร์พาร์ สองร้อยสิบห้า หล่นไปอยู่อันดับที่ สี่สิบสี่ร่วมครับคุณเจ๋ง
ครับ
สี่สิบสี่ร่วมนะฮะสำหรับโปรแจ๊สครับ ไทเกอร์วูดนะฮะไทเกอร์วูด อดีตมือหนึ่งของโลกแล้วก็
พญาเสือพญาเสือทำอีเวนต์พาพี่
แชมป์เก่า
ครับแชมป์เก่ารายการนี้นะ
ครับ อืม
อีเวนต์พานะครับแล้วสกอร์รวมก็เลยอยู่ที่ห้า under par เหมือนเดิมพี่
ครับ
อันดับที่ยี่สิบร่วมก็หล่นลงไปสามขั้น
อืม
ครับ
อ่ะ
ก็ติดตามวันนี้วันสุดท้าย
เดี๋ยว วันสุดท้าย
ดีเจก็โหมีโอกาสนะพี่เพราะว่าทิ้งห่างอันดับสองร่วมนะฮะที่มีสามคนอยู่ถึงสี่
มีโอกาส อืม
stroke ด้วยกัน
ครับผม
ดีเจเนี่ยโหเมื่อวานนี้แกไปกินอะไรมาฮะ
โอ้โหตี
เจ็ด under อ่ะ
เจ็ด under เลย
โอ้
อ่ะก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อวันสุดท้ายนะฮะจะแข่งขันตรงเวลาบ้านเราก็คืนนี้เนาะ
ใช่ฮะ
ครับผม
ลุ้นกันนะฮะ
ฮะ
ที่ออกัสตาและจอร์เจียนะ
อืม
ของสหรัฐนะฮะ
ครับ
ครับ เอาส่วน ความเร็วมีอะไรน่าสนใจบ้างหรอพี่
ก็มี ผลของ MotoGP
ครับ
นะครับใน รอบ Pole Position นะฮะ เป็นการแข่งขันใน รายการบาเลนเซียกรังปรีนะฮะในรอบ Qualify นะฮะสำหรับจักรยานยนต์ทางเรียบรุ่น MotoGP
ครับ
อ่ามอร์บิเดลลี่นะครับฟังโก้มอร์บิเดลลี่ จากทีม Petronas Yamaha เอส อาร์ ที นะครับก็คว้า Pole Position ไปครองนะครับความเร็วต่อรอบ หนึ่งนาที สามสิบจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง วินาทีนะฮะ อันดับที่สองเป็น แจ็คมิลเลอร์นะครับจาก
อืม
Pramac Racing แล้วก็ อันดับที่สามเนี่ยทากาอากิ นาคากามินะครับจาก แอล ซี อาร์ Honda นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นผลในรอบจัดอันดับส่วน โมโต ทู
ครับเป็นไงกี่กองกล้องพี่
คิงคองก้องสมเกียรติจันทรา
ครับ
จากเอดิมิสึฮอนด้าทีมเอเชียทำเวลาต่อรอบหนึ่งนาที สามสิบห้าจุดสองแปดหก วินาทีนะครับ ก็ จะออกสตาร์ทจากกริดในลำดับที่ ยี่สิบห้า นะฮะทำเวลาช้ากว่าอันดับที่หนึ่งก็คือสเตฟานโน มานซี่นะครับ ศูนย์ จุดแปดหกแปด วินาทีนะฮะ
ครับ
ก็จะแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเนี่ย รุ่น โมโต ทู สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ส่วนรุ่น โมโต จี พี จะแข่ง ยี่สิบนาฬิกาครับคุณเจง
ครับผม
นะฮะอ่ะก็แฟนๆความเร็ว มอเตอร์สปอร์ตก็ติดตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ
ครับ เอ่อ เอฟ วัน ไหนพี่
อ่า เอฟ วัน นิดหนึ่ง
เอฟ วัน นะฮะในสนามที่ สิบสี่ ของฤดูกาลนะครับในรายการเตอร์กิชกลางปีที่อิสตันบูลของตุรกีครับวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกจัดอันดับบน grid start นะครับปรากฏว่าแลนซ์ สตรอลนะฮะนักขับจากแคนาดาของ Racing Point นะพี่ก็เห็นว่ามีสภาพสนามที่ค่อนข้างจะเฉอะแฉะนะ
ครับ
ก็ประกาศคว้าตำแหน่ง pole position นะครับได้เป็นครั้งแรกในการขับอาชีพฮะ เวลาต่อรอบหนึ่งนาที สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหกห้า วินาทีครับอันดับสองเป็นแม็กเวอร์สตัปเปนนักขับชาวดัชของ Red Bull อันดับสามเป็นเซคิโอเปเรสนะครับนักขับชาวเม็กซิกันนะครับของ Racing Point เช่นกันครับส่วนแชมป์โลกหกสมัยจากอังกฤษนะครับลุยส์แฮมิลตันนะครับของ Mercedes นะครับจะได้ออกในอันดับที่หกนะพี่
ครับ
และก็มีโอกาสที่จะทำสถิติคว้าแชมป์โลกเป็นสมัยที่เจ็ดเท่ากับชูมี่นะ
อืม
มิโชชูมาเกอร์ฮะในสนามนี้
ครับ
เนื่องจากคู่แข่งเพียงหนึ่งเดียวอย่างวัตรีบอตตาร์พี่ผู้นำทีมของ Mercedes นะฮะออกสตาร์ทในอันดับที่เก้านะพี่นะ
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะ ซึ่งทำให้เป็นเรื่องยากมากที่แฮมิลตันจะได้แต้มน้อยกว่าบอตตาร์เจ็ดคะแนนขึ้นไปในสนามนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นเงื่อนไขเดียวที่ที่ทำให้เขาต้องร้องเพลงรอต่อไปในตำแหน่งแชมป์ต่อไปนะฮะก็คือว่ามีโอกาสได้แชมป์อ่ะ
อืม ครับ
ครับในสนามนี้นะ
ก็ สูงทีเดียวนะครับสำหรับลูอิสแฮมิลตันรอบชิงแข่งเร็วนะคุณเจ๋งนะ
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกา
ห้าโมงเย็นบ้านเรานะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที
ครับ
ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ
อืม ส่วนอเล็กซ์ อัลบอนนะครับนักขับชาวไทยของ Red Bull นะครับจะออกในลำดับที่สี่นะพี่นะ
ครับ
นะครับ
ก็ทำเวลาต่อรอบหนึ่งนาที ห้าสิบจุดสี่สี่แปด วินาทีสำหรับอเล็กอันบอนอังสุสิงห์นะครับนักขับไทยจาก Red Bull Racing นะครับอ่ะก็เดี๋ยวลุ้นกัน
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะสำหรับศึก เอฟ วัน นะครับ
ครับ อ่ามีข่าวอะไรน่าสนใจเลยเห็นว่าโอ้โหของมิลานก็ติดโควิด สิบเก้า นะเป็นกุนซือพี่
ครับผม
สเตฟานโนเปียโอลี่อ่ะ
อืม
โอ้โหแล้วซอนเฮมินใช่ไหมฮะ
ซอนฮึงมินนี่ ไม่ยังไม่ติดแต่ว่าอยู่
ต้องกักตัวเปล่า
อยู่ในแคมป์ของ ทีมชาติเกาหลีใต้ไงคุณเจ๋ง
ครับ
มีนักบอลแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเกาหลีใต้เนี่ยติดโควิด สิบเก้า กันสี่คน
อืม
นะฮะซึ่ง ซอนฮึงมินเองก็อยู่ในแคมป์ด้วย
ครับ
นะฮะก็ทำให้ต้อง ต้องกักตัว นะ
อืม
น่าไม่รู้ได้ได้รับเชื้อหรือเปล่านะซอนฮึงมิน
ครับ
ถ้าถ้าได้นะ ก็จะพลาดลงสนามให้กับสเปอร์ในเกมที่จะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย
โอ้เกมบิ๊กแมตช์ด้วย
นะฮะ
และลิเวอร์พูลเนี่ยก็อาจจะไม่มีไม่มีซาร่าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเพราะว่าสองเกมแล้ว
ครับ
เจอเลสเตอร์แล้วก็เกมที่จะเล่นในบ้านเจอกับแอตแลนตา
อืม
ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเกมที่สามเอ้ยเกมที่สี่
ครับ ครับ
นะครับ
ก็สเปอร์เนี่ยจะเจอกับแมนซิตี้วันเสาร์หน้าใช่ไหม
ครับ
เกมยูโรปาลีกที่จะเจอกับลูโกโดเลต ในวันพฤหัสบดีด้วยครับคุณเจ๋งนะฮะ
อืม
อาจจะพลาดลงสองเกมนี้นะสำหรับซอนฮึงมินก็โอ้เสียหายเลยนะ
โอ้เสียหายอ่ะ
โชเซ่ มูรินโญ่คงแบบ
แฮร์รี่เคนเนี่ยโหต้องเล่นกับซอนนะเขาขารู้ใจกันมาก
ครับ อืมอืม
อืม
นะฮะส่วนส่วนอีกคนนึงใครนะ กุนซือของเอซีมิลานเหรอ
ครับเบลลี่ไง
โอ้
ติดโควิด
เฉยเลย
โอ้
นะ <laughs> โอ้ช่วงนี้นี่
ครับ อืมฟุตบอลไม่รู้จะเตะได้ถึงเมื่อไหร่พี่เนาะ
คง ใช่ครับ
ครับอืมติดคุยกันเยอะมากอ่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าต่างประเทศเขาคงกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วล่ะ
เออเนาะต้องอยู่กับมันให้ได้อ่ะ
นะฮะ ต้องอยู่กับมันให้ได้
อยู่ที่เรียนรู้อะพี่
อยู่ที่รู้อยู่ที่ยอมรับมัน
ครับ ผมก็ไปดูผลเอ่อผลมวยมันไม่เจอนะเจอแต่ของสนามอื่นนะ
ครับ
ครับเวทีอื่นนะบอกว่าวันนี้ตอนจุนเข้าหออยากให้เชิญดีเจ ดุ๊กดุ่งเข้าไปด้วยฮะช่วยสร้างบรรยากาศตอนจุนเอาครับผมจากกลุ่มเพื่อนเจ๋งนะฮะ
ตอนจุนยิงประตูเหรอฮะ
เอา จุนผมว่าเออคืองานแต่งเนี่ยตอนงานแต่ง บางครั้งเข้าหอเข้าอะไรมันมันเหนื่อยพี่
อยากพักผ่อนใช่ไหม
เออนี่เรื่องจริงนะ
เฮ้ยแตกต่างจากพี่นะ
เอาเหรอ
ใช่
ยังมียังยัง ยังมีแรงอยู่เลย
โอ้ต้อง ไม่รู้ที่โบราณเขาห้ามไว้หรือเปล่าอะไรยังไงฮะ
ยังไงฮะ
เขาบอกว่าเวลาคืนที่เข้าหอก็ ใจเย็นก่อนให้มันผ่านช่วงผ่านอะไรไปก่อนนอนพักผ่อนก่อนแต่นี่มันมันไม่ได้อะคุณเจง
ครับ เออเออ อืม ไม่ได้น้ำเงินเหรอพี่อ่ะ
<laughs> ไม่ได้ทำเงินไม่ได้
น้ำเงินในซองเหรอ
ไม่ได้นับเลยคุณเจง
เหรอ
นะ <laughs> คือเราไม่ได้แบบว่าไปหวังตรงนั้นไง
เออใช่เหรอ
<laughs> เพราะว่าเราจัดสองสามครั้งเนี่ยคุณเจ๋ง
ร้องไห้อ่ะพี่อะตอนแต่งอ่ะทำไมอ่ะ
ใช่ทำไมคุณเจ๋งรู้อะฮะ
เสียดายความโสดอ่ะ
<laughs> คุณเจ๋งไม่ไม่ได้ไปไปร่วมงานแต่งผมนะ
มีคนเล่าให้ฟัง
ก็ร้องตลอดงานอะ
อ๋อเหรอร้องทำไมอ่ะ
คือมันตื้นตันไงคุณเจ๋งมันอยู่ข้างในอะบางทีเรา
อ๋อเออ ภรรยาหันมาร้องไห้หา
<laughs> เสียดายความโสดอะ
อะไร บอกว่าเบดี้จะเลิกเล่นหรือเปล่าแมตช์ล่าสุดไร้ลมสิ้นหวังในชีวิตโอ้ทอมเบดี้นะก็ผมไม่ยัง ยังได้อยู่นะเบดี้
ครับผม
อยู่กับทัมเปอร์เบย์แต่ว่าล่าสุดทัมเปอร์เบย์รู้จักแพ้ขาดเลยนะ
อืม
แพ้กับไอ้นิวนิวออร์ลีนนะ
ครับ
ครับ อ่ะ
คุณพีทพัชระลาไปไหนครับผมไปด้วยคนครับนะฮะผมพัชระเฉยๆฮะผมไม่ใช่พีทพัชระนะ
ครับ ไม่ใช่พีทนะ
ก็จะลาไปจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ไปลำปางนะฮะไปรับบรรยากาศ
ครับ
อารมณ์เขาเรียกอะไรนะความหนาวนิดนึงอะคุณเจ๋ง อ่ากางเต็นท์จิบ
ครับ
จิบคุณภาพคนนิดนึงนะฮะก็เรียกชาร์จแบตชาร์จแบต
แล้วก็ระวังด้วยนะเวลาคุณเดี๋ยวจะเหมือนเหมือนในนี้นะชาร์จเออคุณเดี๋ยวไปดื่มเยอะนะ
เออใช่
เออ
นอนข้างกองไฟเหรอฮะโอ้ตื่นเช้ามาแข็งไปหมดเลยฮะ
คุณต้องเนี่ยนี่ไงก็สอนลูกสอนหลานไงก็คือเอาแคมปิ้งก็คือเอาเต็นท์ไปตะกลางด้วย
อืมอืมอืม
ตื่นเช้าขึ้นมาเต็นท์หาย
<laughs> นอนเห็นดาวเลยแหละฮะ <laughs> รู้สึกอะไรไหมลูกอะไรเงี้ยแหละ รู้สึกครับพ่อผมมีความสุขมากที่ได้มานั่งนอนคุยกับพ่อไม่ใช่เต็นท์น่ะหายไปแล้วลูก <laughs> โดนขโมย
ไม่น่าส่งเลย
ครับผม
เอ้าบอกว่าพี่บ่าวตอนที่ อ๋อจะคุณเบียร์กันได้ส่งเข้ามาโอ้จะไปแซวพี่บ่าวเยอะ
ใช่เพราะว่าแค่คุณเจ๋งคนเดียวแกก็จะรับไม่ไหวแล้ว
แกบอกเฮ้ยเบาเบาเบาได้เบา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 อ่ะหมดเวลาแล้วฮะ
ครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ส่งข้อความแล้วก็รับฟังรายการในช่วงเช้าวันนี้ครับ Morning Talk Weekend ลาไปก่อนครับคุณเจ๋งทรงศักดิ์และผมชละขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Morning Talk Weekend ดำเนินรายการโดย อำนวยวิทย์เสมอวงศ์และพัชระล้อมรื่น
สนับสนุนโดย
สีเมเยอร์ชิลแอนตี้ไวรัสที่มีโกไอออนกำจัด human โคโรนาไวรัสได้ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X Leo ร่วมกันมันกว่า
คุณกำลังฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง ออกอากาศสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง